สวัสดีครับ วันนี้เริ่มต้นกันที่ เชี่ยนหมากนะครับนี่ไม้ตำหมาก เอ่อไม่ใช่ตำนะฮะไอ้นู่นตำ อันนี้ไว้กระทุ้งหมากที่ตำเสร็จแล้ว เข้าปากนะครับ อันนี้ก็ ทางอ่างน้ำมนต์นะฮะขันน้ำมนต์ ให้ท่านชม ทั่วๆนะครับ สัก สองสาม นาทีนะครับ แต่ท่านอยากจะชมเต็มๆก็ต้องเข้าไปดูในหนังสือนะครับมีรายละเอียดอยู่เอาเดินมาเลยเรื่อยๆนะ นะครับอันนี้จะให้ท่านพาชมสักรอบหนึ่งนะฮะ นะครับถึงความอลังการ ระวังไว้ทรัพย์สมบัติที่หลวงพ่อจารย์ท่านเก็บไว้นะครับ นี่มาดูตรงนี้ฮะดูตรงนี้นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ตำหมากโบราณเห็นไหมฮะ ดูในหนังสือนะครับ ปูนก็ยังอยู่นะครับอะไรก็ดูยังเป็นหลักฐานอยู่ ที่ท่านชื่นชอบพระสมเด็จ เนื้อชันหมากนี่ต้องมาดูอันนี้ท่านดูเห็นไหมครับ อ้าวระวังก้าวเข้ามา อ้าวท่านดูสักรอบหนึ่งนะครับ นะนะก้าวก้าวช้าๆนะฮะ จ่อตรงตรงนี้ดูนี่นะ นี่คือสมบัติที่ หลวงพ่ออาจารย์ท่านเก็บไว้ นะหีบสมบัตินะตรงนี้ระวัง นะ อันนี้ส่องเข้าไปตรงนี้นี่คือภาพวาดนะครับ วาดเมื่อไหร่ผมไม่ทราบเดี๋ยวต้องถามหลวงวิจารณ์ท่านดู นะแต่นี่คือภาพถ่ายนะครับ ภาพถ่ายนะครับ นะภาพถ่ายนี่ภาพจริงครับ ภาพวาดสมเด็จโตนะฮะเดินมาเรื่อยๆระวังอีกอันหนึ่ง ให้ชมเป็นบุญตาในช่วงโควิดนะครับ ท่านจะได้เห็นว่า ท่านมาห้องนี้แล้วเนี่ยอลังการแค่ไหน หลายท่านบอกว่าห้องสมเด็จโตจัดเสร็จหรือยังก็บอกจัดเสร็จแล้ว นะครับแต่ตรงนี้ระวัง นะครับ อันนี้คือหีบสมบัติ นี่คือหีบนะครับนี่นี่หีบ สมเด็จท่านก็จะมีสมเด็จอยู่นะครับ นะ อ่าอันนี้ให้ให้ให้ส่องดูนะครับ อ่ามามาทางนี้มาทางนี้มาทางด้านนี้ อ่าเดินมานะครับ ชิ้นนี้ ยังไม่กล้าเปิดนะครับ นะชิ้นนี้ยังไม่กล้าเปิด นะฮะ จะเป็นนางพญานะครับ นางพญานี่คือสมเด็จ นะข้างบนเป็นนางพญาหนึ่งกิโลครึ่งนะครับ นะอันนี้คือพญาครุฑนี่ก็ สมเด็จทั้งนั้นเลย นะ เปิดลำบาก ทางนี้เปิดได้ไหมอ่านี่เปิดได้นี่นี่นี่ก็สมเด็จ เป็นแต่เป็นสมเด็จพระคะแนนนะครับพระคะแนนทั้งหมด เพราะฉะนั้นประวัติอันยาวไกลไม่ต้องห่วงนะครับ นะอันนี้อ่างน้ำมนต์ นี่อ่างน้ำมนต์ นะอ่างน้ำมนต์นี่เห็นไหมฮะ อ่างน้ำมนต์ของใครไม่ทราบนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเรือนะครับเรือ นะครับ นะท่านชมดูแล้วนะครับเป็นไงครับจุใจนะครับไว้มาเที่ยวนะครับ ห้องเดียวก็คุ้มแล้วครับ สวัสดีครับ